และนี่เป็นทริปสมุยครั้งแรกของแอนนี่ค่ะทุกคน แล้วก็อยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วนะคะ รับกระเป๋าเรียบร้อยเดินเลี้ยวซ้ายออกมาค่ะ เราจะเจอกับบูธของ Seatran Ferry ค่ะ ซึ่งก็คือเป็นเรือเฟอร์รี่ที่เราซื้อพ่วงมากับตั๋วเครื่องบินของ Air Asia นะคะ เราก็จะมาแจ้งชื่อเขาค่ะ ว่าเราจะเดินทางไปที่สมุยแล้วก็มาเซ็นชื่อตรงนี้ค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะจะพาเราไปขึ้นรถบัสแบบนี้ค่ะ และพอเดินทางมาถึงท่าเรือนะคะ ตรงนี้คือท่าเรือนะคะ ทุกคนเดินเข้าไปเพื่อติดต่อเอาบัตรกับทางเคาน์เตอร์ค่ะ พอเดินมาถึงเคาน์เตอร์นะคะ ก็แค่แจ้งชื่อเราค่ะว่าเราชื่อนี้เดินทางกี่ท่านจะไปสมุยค่ะ คือที่เจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์เนี่ยนะคะ เขาจะมีชื่อผู้โดยสารอยู่แล้วค่ะว่ามีใครบ้างชื่ออะไรบ้างจะเดินทางกับเขาค่ะ หลังจากเซ็นชื่อเรียบร้อยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้ตั๋วเรามาค่ะ พอเราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ทุกคนในนี้จะมี QR code ด้วย เราก็เอา QR code ค่ะมาสแตมป์แล้วก็ยื่นกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือเป็นทางเดินลงท่าเรือนะคะ ท่าเรือเรือก็จะจอดรอเราอยู่แบบนี้ค่ะ ลำใหญ่มากๆเลยค่ะ Seatran Ferry นะคะจะมีโซนให้เราเลือกนั่งกัน 2 โซนค่ะ โซน indoor นะคะเป็นโซนนั่งในแอร์เย็นฉ่ำๆค่ะ หรือว่าจะเป็นโซน outdoor แบบนี้ที่อยู่ชั้นบนสุดค่ะ นั่งรับลมเย็นๆนะคะ ตลอดการเดินทางเลยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เลือกแบบที่ 2 ค่ะ รับลมเย็นๆจากด้านนอกนะคะ outdoor คือบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็ได้ชมวิวสวยๆด้วยค่ะ ทุกคนคะถึง Koh Samui แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสัมภาระนะคะ ลงเรือแล้วก็จะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ ก็คือร้านที่ดูไว้ก็จะเป็นร้านแบบแถวแถวท่าเรือหน้าทอนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากที่จะ save เวลาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็นัดให้รถของทางโรงแรม Shasa นะคะ มารับเราที่บริเวณท่าเรือนะคะ แล้วก็จะไปพักผ่อนกันที่ Shasa ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพักเป็นห้อง beachfront นะคะ ก็คือเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรม Shasa สมุยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าโรงแรมจะเป็นยังไงแล้วก็เราจะไปกินอะไรกันต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือพนักงานยกกระเป๋าเป็นยังไงบ้าง นั่งเรือเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยชิลมากเลยถ้าใครมาต้องนั่งเรือ
ชอบไหม ชิลมากใช่ปะ
ชิลชิลจริง
พอลงจากเรือมานะคะ ทุกคนก็จะมีพวกรถตู้แล้วก็มีแท็กซี่นะคะ รอรับ นักท่องเที่ยว คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เช่ารถไว้หรือว่าไม่ได้ดูเรื่องโปรแกรมการเดินทางไว้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาก็มีรถมาสำหรับบริการเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรื่องราคาไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้บริการร้านนี้ค่ะ ร้านมุมทองนะคะ นี่เลยชื่อป้ายร้านจะอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอสมุยนะคะ ที่ว่าการอำเภออยู่ตรงนี้เลย แพนกล้องไปดูค่ะ นี่นะคะทำเลหาง่ายมาก ก็สั่งน้ำแตงโมปั่นมากินอร่อยมากเลยแตงโมปั่นแล้วก็สั่งนี่เลยค่ะ มากินง่ายๆซุกี้นะคะ ก็แวะกินข้าวง่ายๆกันก่อนที่จะเข้าโรงแรมนะคะ ดูน่ากินมากเลยอะ อร่อยอะ อร่อยจริง โอ้ my god ไม่คาดหวังว่าจะได้มากินอาหารตามสั่งแบบอร่อยอร่อยที่สมุยอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก อืม
<laughs>
มันมีความหวานเนาะเปรี้ยวนิดหน่อย
มันเป็นรสชาติที่แบบตามหามานานมากอ่ะ
อืม ใช่อยู่กรุงเทพไม่ค่อยเจอนะรสชาติเนี้ย
ใช่ใช่รสชาติแบบนี้ที่กรุงเทพไม่มี
อืม
เอาลองชิมอันนี้ดู
อืม อืม
รถตู้โรงแรมมารับแล้วค่ะทุกคน แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ ที่ร้านมุมทองอร่อยมากสุกี้ทะเลคือแบบ highly recommend เลย อร่อยแบบต้องเบิ้ลเลย แล้วก็กำลังจะไปโรงแรม Shasa นะคะ ซึ่งโรงแรมก็จะอยู่ห่างจากท่าเรือหน้าทอนประมาณ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าพอไปถึงโรงแรมแล้วเราจะไปทำอะไรกันบ้าง มีอะไรให้ได้ทำกันบ้าง แต่คิดว่าวันนี้น่าจะแบบชิลๆอยู่ที่โรงแรมแหละ <laughs> ว่าเดินทางตั้งแต่เช้านะคะ ทุกคนคะถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ คืนแรกของเราวันนี้นะคะ จริงๆก็เป็นคืนที่ 1 แล้วก็คืนที่ 2 ของเราจะอยู่ที่ Shasa นะคะ ห้องพักแบบแรกที่เรามาพักในคืนแรกนะคะ จะเป็นแบบวิลล่า beachfront ซึ่งห้องแบบนี้นะคะจะมีห้องเดียวในโรงแรมใน Shasa เห็นวิวด้านนอกไหมคะ สวยมากตรงนี้คือแบบ วิวปังแบบวิวสวยมากๆ ห้องพักแบบวิลล่าเนี่ยนะคะ ทุกคนเขาก็จะแบ่งเป็นแบบ 2 ชั้น ก็คือเราได้มาทั้งหลังแบบใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะคะ มีปีกซ้ายปีกขวานะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือจะได้เป็นแบบ 2 ชั้น ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 2 ปีกนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น สระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย เดี๋ยวนี่ขึ้นมาที่ชั้น 2 เราจะพาดูห้องนอนกันก่อนนะคะ ห้องนอนก็คือจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะคะ เดินลงมาด้านล่างกันแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าอันนี้คือเป็นทางเข้าพูลวิลล่าของเรานะเขาก็จะมีเป็นแบบฉากกั้นแบบนี้เอาไว้ให้เป็นแบบเหมือนมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แล้วห้องนั่งเล่นของเรานะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างชั้นบนจะเป็นห้องนอนใช่ปะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เปิดเข้าไปเลย และห้องนั่งเล่นก็จะแยกตัวออกมาแบบชัดเจนเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าห้องกว้างมากๆค่ะ ลักษณะ plan ของเขานะคะจะเป็นแบบหน้ากว้างค่ะทำให้เราได้เห็นวิวทะเลแบบเต็มๆเลยค่ะทุกคน ห้องกว้างมากๆนะคะ มีโซฟาโต๊ะกินข้าว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้ออาหารเข้ามาทำนะคะเขาก็มีครัวให้ค่ะ ครบครันมากๆเลยค่ะ ถ้วยแก้วจานชามนะคะ มี oven ให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นพูลวิลล่าเป็นแบบสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วก็วิวทะเลแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนชั้นที่อยู่ด้านบนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็คือเป็น terrace เป็นระเบียง rooftop ที่กว้างมากๆ กว้างแค่ไหนดูเอาเองค่ะทุกคน บริเวณโซนนี้นะคะ เป็นโซนของเราทั้งหมดเลยค่ะที่เขาให้มา ใครนะคะอยากจะเอาอาหารขึ้นมาทำปิ้งย่างบาร์บีคิวด้านบนก็สามารถขอเตาจากทางโรงแรมได้นะคะ ขึ้นมานอนชมวิวแบบนี้ฟินมากๆเลยค่ะทุกคน และตรงข้างบนนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นจากุซี่ให้เราได้แช่น้ำเย็นๆด้วยนะคะ เรียกได้ว่าทำกิจกรรมอยู่บนนี้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็มาเล่นน้ำกันอยู่ที่สระว่ายน้ำของส่วนกลางนะคะ เพราะว่าสระว่ายน้ำส่วนกลางตรงนี้ทุกคนมันจะแบบ นู่นติดทะเลเลย มันจะเห็นวิวทะเลด้วย เอาจริงสวยกว่าสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราจริงๆแล้วสระว่ายน้ำส่วนตัวของเราอยู่ข้างหลังตรงนี้นี่เอง แต่ว่าตรงนู้นก็วิวปังอีกแบบหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นชาวเกาะเหรอ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวมันเลอะ
มาตรงนี้นะคะก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัวตรงพูลวิลล่าของเรานะคะทุกคน ตรงนี้จะตื้นกว่าสระว่ายน้ำของส่วนกลางส่วนกลางจะลึกหน่อยนะคะ อันนี้ก็วิวสวยเหมือนกันนะดูสิ
อืม
ทุกคนคะมื้อเย็นวันแรกของเรานะคะ ก็กินกันที่ร้านอาหารในโรงแรม Shasa นี่เองค่ะ วันนี้ก็สั่งเป็นเมนูปลามาเยอะมากเลย เป็นสเต็กปลานะคะ ทั้งแซลมอนแล้วก็ซีบาสแล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะคะ เมื่อกี้นี่ชิมพิซซ่าไปแล้วอร่อยมาก เหลือชิมเมนูปลาก็คือเขามีการจัดตกแต่งจานออกมาได้แบบสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมาพักก็ลองแวะมาทานดูนะ ที่สำคัญคือวิวปังมากวิวห้องอาหารคือแบบซีวิวไปอีกอ่ะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า Good morning ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 2 ของเราที่สมุยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทาน breakfast กันนะคะ breakfast ที่นี่ก็เปิดตั้งแต่7โมงครึ่งนะคะ วันนี้โชคดีมากเลย ได้เจอแดดแล้ว เมื่อวานไม่มีแดดนะคะ ก็เลยแบบถ่ายรูปได้ไม่ค่อยสวยค่ะ วันนี้ได้เจอแดดก็คือแบบดีใจมาก ทุกคนคะสมุย Day 2 ของเรานะคะ ก็ยังคงอยู่ที่ Shasa นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนห้องพักนะคะ จากห้องพูลวิลล่ามาเป็นห้อง one bedroom sea view นะคะ จะบอกว่าห้องนี้คือแบบวิวปังมากสวยมาก ตอนแรกเข้าใจว่าห้องพูลวิลล่าใหญ่สุด แพงสุด จะเป็นวิวที่ดีที่สุด แต่ว่าพอเจอห้องนี้เข้าไปนะคะ ทุกคน ลืมทุกอย่างของเมื่อวานไปหมดเลย เพราะว่าวิวที่นี่คือแบบ สวยแบบสวยจัดสวยปังสวยมากเลยนี่พาดูนะคะ อ่ะให้ดู ออเดิร์ฟข้างหลังไอ้นี่ก่อน
และนี่คือระเบียงห้องคืนที่ 2 ของเรานะคะ ห้องประเภท one bedroom sea view ค่ะ อันนี้คือแบบสวยมากๆค่ะทุกคนเขาให้ระเบียงมากว้างมากๆ ให้มาเป็นแบบมีโต๊ะนั่งด้วย แล้วก็จะเป็น day bed สามารถนอนเอนหลังได้สบายๆด้วยนะคะ ทุกคนวิวตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคนจะบอกว่าที่นี่นะคะ ลมเย็นตลอดทั้งวันเลยค่ะ แบบที่ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ เพราะว่ามีลมโชยโกรกตลอดทั้งวัน ที่สำคัญคือลมที่นี่นะคะ เขาจะไม่เหนียว ไม่รู้สึกเหนอะหนะตัวด้วยนะคะ จะบอกว่านั่งตรงนี้ฟินสุดๆเลยค่ะ ห้องนี้เขาออกแบบมาดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนทุกสัดส่วนของเขาอะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเอยห้องน้ำห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เราทานข้าวอยู่บนโต๊ะอาหาร ทุกกิริยาของเราเนี่ยจะต้องได้เห็นซีวิวจะต้องได้มองทะเลสวยๆค่ะ เขามีวิวสวยๆให้เราดูทุกๆจุดของพื้นที่เลยค่ะ
ทุกคนคะแอนนี่นัดรถโรงแรมไว้ตอนบ่าย 3:30นะคะ เพื่อที่จะให้เขาไปส่งที่ The Elephant Beach Club ค่ะ เป็น beach ที่เป็นคลับที่แบบ อยู่ริมทะเลบรรยากาศสวยๆ จริงๆแล้วอ่ะอยากไปตรงนั้นมาก แต่พอได้มาอยู่ห้องนี้เราไม่อยากออกไปไหนเลย แต่ว่าก็ไหนๆมาแล้วก็ไปไหนเนาะ แล้วก็ตอนเย็นวันนี้นะคะแอนนี่ก็จะไปทานอาหารที่โรงแรมมาริบูนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ในเครือ chain ของ Shasa นี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ซึ่งแบบว่าไม่อยากไปเลย ไปไหม
ไป
ไป let's go ออกไปกัน
โอ้มันเย็น
ทุกคนคะเมื่อกี้รถโรงแรมมาส่งอยู่ที่หน้าปากซอยนะคะ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปที่ The Elephant Beach Club ค่ะ ทางเดินเข้าไปก็จะเป็นแบบว่าซอยแบบ เหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในอะ เป็นเหมือนแบบ hidden มากๆเลย
และนี่เป็นคาเฟ่ beach club ที่อันนี้ชอบมากที่สุดในสมุยนะคะทุกคนดูสิคะ อันนี้คือเหมือนแบบเราไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วค่ะ เหมือนหลุดออกมาอยู่ต่างประเทศ เหมือนเกาะไอบิซาหรือว่าอยู่ที่บาหลีนะคะ เพราะว่าเขาทำบรรยากาศออกมาได้ดีมากๆนะคะ จัดโซนที่นั่งให้มีที่เลือกนั่งได้หลายโซนมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือวิวสวยมากๆ
ทุกคนคะวันนี้ดินเนอร์ของเรานะคะ นี่มาทานที่ร้านอาหารมาโซโนะค่ะ อยู่ที่โรงแรมมาริบูนั่นเองค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ ลมแบบลมแรงตลอดเลยคือลมดีมาก แล้วก็ location ของเขานะคะ จะตั้งอยู่ที่หน้าหาดตรงนี้เลยหาดตรงนี้น่าจะเป็นหาดเฉวงปะ ใช่ไหมแล้วก็อาหารที่เรามาทานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบฝรั่งหมดเลยนะคะ เพราะว่า เราตั้งใจว่าเราจะทานอาหารฝรั่งกันหนึ่งมื้อ ซึ่งก็คือที่โรงแรมมาริบูแล้วนอกนั้นนะคะ เราก็จะทานอาหารใต้กันมาดูว่ามีอะไรบ้าง น่ากินมากเลย มีสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็มีพิซซ่า พิซซ่าจริงๆแล้วอ่ะมันมี 2 แบบนะ อันนี้เป็นพิซซ่าแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นกันใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นพิซซ่าเป็นแบบ four cheeses นะคะ แต่ว่าเขามาในรูปแบบเป็นของแบบยัดไส้ขนมปังมาเป็นแบบเนี้ย คือแปลกมากแล้วก็น่าทานมากๆ ตอนเนี้ย texture ในการจับ ขนมปังนะ มันจะเป็นแบบดึงๆนุ่มๆอ่ะ อยากจะลองชิมดู <laughs> ขนมปังดีมาก ข้างในมีสอดไส้เป็นแบบชีสแล้วก็แอปเปิล ดีดีมาก งั้นเดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ เมนูแรกก็ปังแล้วอ่ะ